วยนี่แม่
เอาเอาอีเอื้อมันสิยกไปใช่นี่
ยับออกมาอีก
อืม
ก็ยังว่าลูกนะเลือกแม่ คนอื่นนะลูกไหลนี่เบิร์ด
นี่มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย
หันขางวันหันขาง
นั่งที่
อาหารเช้าพี่น้องมึงเนี่ย
อ้วนมึงนั่งรอบๆเลยนะอ้วนเนอะหันขางเขาอ้วนมันหลายคนนี่ ออกมาแม่โน่มึงจึงลึงยังใน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เขาพากันต้มมา
ฮะนะ
สิต้มมาม่า
ม่า
สวัสดีปาลุง
ดี
เขาบ่กินกับข้าวกันดอกพวก
ดี
จะสิต้มมาม่ากันสองหนุ่ม
ด
บอสินี
อาทิตย์ข่าวมาทางพูดว่า
บอสิน
ไอ้ซินมานะแม่เฮ้ย
กินข้าวเปล่า ทำไม
เฮ้ยยังไง
เอามาอ้วนมาให้กูจก
เอาไปทางพุ่นแล้วนี่มันก็ต้องทางนี้นะ
ลาบสดปลานี่
รอจะวนทางหนาคุณไอ้เหือจงคุณ
มันก็วนไปต่อ
วนสั่งให้มันมึงขอยิง
แล้วใหม่
ของอาม่าบ่เบิ่งเฮ้ย
อืม
ไผอาทิตย์เขามา
ยาวเองอ้วนสู่เด้อ
อืม
ตาย ตรงนี้เลยบาง
อืมสัวข้างเนาะ
กินแล้วนะข้าวเย็นก็แล้วสิเป็นหยัง เป็นไง
อืมมันอ่ะนี่รอ
อย่างนั้น
ปลานิ่นเท่าไหร่จนแบบ
เด็กน้อยซ้อมพรเตรียมบุญบ้าน
เหมือนบ้านกันที่สะโฮกนี่
สวัสดีท่านผู้ชม
ไปไม่ไงเข้า กินลูก
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแล้วพี่น้อง
ร้านบ่กินเนาะร้านสองร้าน
นี่ร้านกับเลนผมบอกกิน
มาที่กองทางไหนเด้อ
อืมกิน
พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวตอนสวย
ว้าวกินอะไรสิว้าวคว่ำนี่
มามามา
กินข้าวห่มผ้ากินปลาห่มหวยกินกล้วยห่มวีใจดีดังพละพระเดช
อืม
กินลงอยู่บ่แม่
หลง
แม่นบ่
อย่ามันแซ่บ
เมจิแม่แม่แซ่บ
เมื่อฟื้นกินติ
โอ้ยเมื่อคืนแล้วก็กินจักยาเอีย
บอ ไปจักกะเพไปกัน
ทุกอย่างเลยไอ้ข่อย
กินไม่ใหญ่
กะเพ
เออไปส่งหาบาทบ่
ซองหาบาท
เออกะเพซองหาบาท
จึงมาดีพึ่งพึ่งบ่
เบอร์ดี้เบอร์ดี้สิบกระป๋อง <laughs> ยายใส่ในตู้
ไปวันเดียวบ่
บ่เดียวกัน
อืม
เจ๊น้อยผัดเจ๊น้อยคุณแม่
เอาบอกคุณแม่เอาอีกบอกเอาอีกบอก
เจ๊น้อยคุณแม่เออ แต่คุณแม่จนถอยจนยอมได้
บ่ไหวไปแม่แม่อยากนอนแห้งกว่าฉัน
แต่ไปแต่กันบ่ไปเด้อเออ เจ๊น้อยผัด
หม้อแกงนูนมาทานนี่
เจ๊
มินนี่
อืม
มาได้ร้อยน้อยกับผัดคุณแม่คุณแม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย หาม
น้อยน้อย
ไปซ้อมคนเนี่ย
ร้อยน้อยก็เมียไปหล่อเซานี่
นี่พยากรอบ
อืม
ไปเขากลับไปค้างรถหนูไว้
อืม
เออขยันชัว
อืม
เออเอาโอ้โหเออเออ
อีร้อยผมมาจักเอาออก
มันไม่แบบรถใหญ่เขาจะจอดก่อนว่าแล้ว
แม่ละไป
แล้วมัน
แม่ละไปเอาหลอกมันหัน
รถอีกคันหนึ่งมากมัน
กินข้าวแล้วพี่ไอ้าย
เอารถลงไปทางของกูแบบล้อมอัดเลยทางนี้กับหัวทางนี้กับรถ
ยายังเนาะเอายายังอันนั้นบ่
ยังมึงอยากกินแกงหนูวะเอามาคุณแถมกินไหม
บ่บ่สิบสี่พัน
มึงมาเราขึ้นไปหาน้องมึงบ่มคืน
มันขืนเนาะขอไปก็สิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วแม่ขอตรงเนาะ
อืมเลาะวัดซะก่อน
มันขึ้นตาไปทางนั้น ญี่ปุ่นญี่ปุ่น หืม
ช่วงอย่างคืนว่าอันลำบงน่ะ
เจ้าเลยน่าก็ไปอยู่เบิ่งเนาะ
จนเที่ยงคืนอีแม่
เขาจังเลอะนะ
เขาจะ
อืม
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 ของลูกยังไม่ได้นอน
มาเที่ยงยังได้ไปเกาะลงไปกับเที่ยง
แม่ก็ไปเต้น แม่คันไปนบเสร็จแล้วไปเต้น
อืม
สองเพลง
บ้านเฮาเด้เนาะ
เต้นสองเพลงแล้วก็แล้วพอดีเรารับไปแม่
ก็หลายน่ะ
ก็บ่หลาย
คนลายก็อยู่บ้านหนูอีก
เออหลายกว่าอยู่ดอกหลายกว่านู้น
อืมเขาเจ้ามักม่วน
อืม
บรรณาจารย์ก็เต็มอยู่
อืม
เฮ้อมาบ้านเจ้าของมันคือบ่มีซะ
ถ้านายข้ามเนาะนายข้ามประเด็นประตูอีเนาะ
พยาคารผมได้จุดหลายคนอยู่ในบรรณาจารย์พยาคารแน่ใคร
อืม
อืม
มีหลาย
พี่น้องปองไปแม่ป้ากันก็ปวดแล้วก็บสอนะ
บ่แล้ว
เรากินข้าวเสย
อืม
พอมันเป็นอย่างการหน่อยนะแม่
แม่
อืมมึงอยากสิแต่งยังกับสร้างหัวแม่มึงนะแม่เนาะ
อืม
อืม
เขาเขียนบ่เห็นเนี่ยอืม
ดอกนะ
ห่วงซะ
หัว
ง่วงสะ
อืมยังไงอืม
เอาง่วงสะก็เก็บมากินมาหยังก็ได้
อืมหัวโลกกระโดดเอาหอนยามกินจากไปเก็บเลยโต๊ะอะเออ
นั่นนี่แหละมันจังแซ่บ
อืม
เก็บมาแล้วเหี่ยวแห้งเตรียมหวานผักซ่อนเมียนมันใหญ่ก็ได้
อืม
บัดเป็นบุญจังบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อหลาย
มันมันสิทันบ่บุญ
บุญเดือนใดลูกมันจะเอาเดือนใด
เออ บุญเฮือนนี้กระดูรักอืมมันจะบ่ได้ซื้อเนาะ
อืม หอมเปาะหอมมันเฮา
เตรียมเงินไว้จ้างหมอลำนะมึงหมักยายเจอมึงก็จ้างเอาสองหลังหา
กันขนาดกูบ่มักมึงก็จ้างเองบ่
ลุงกินกระจ้างแต่ยายเจ้ยวะ
มึงก็จ้างเองเหรอ
ยายยายเจ้ยมาขึ้นนั่น
มึงติดต่อเองโหลดยายเจอนะ
กระบะรถบ่บ่มีหานขนาดนี้
หาเตียงไว้ไปให้ล่างแต่บ่มีอาหารครับ
ผู้เดียวบ่แม่ใหญ่
อืมผู้เดียว
เล่นตลกแค่นั้นคืน
มึงก็จ้างเอาแต่ยายเจอสองล้านหาหาโตแล้วเนาะ
อืมห่างไปสามพัน
เพราะเป็นสีสัน แต่โลกผู้อื่นก็เพราะปานนั่นเขาบอกหัวซะ
อืม
บ่อันบางทีขนาดใหญ่เห็นบ่นะให้ปังเนาะ
อืม
มันเลยบ่มีตลกเล่นน้ำแล้วบ่ม่วนน่ะได้ลำเรื่องก็
วงใหญ่ไปก็บ่ม่วนเนาะเขาม่วนน้ำทะเล
อ่ะแม่เจ้ยบ่ได้มาบ่
ฮะ
บ่มีบ่อืม
มันคางาน
อืมเราคางาน
เขาก็ว่าธุระ
ตลกเพิ่นก็บ่ได้ม่วนบ่ได้เนาะ
อืม
บ่ตลกตลก
เวลาเนี่ย
เวลามันเล่นน้ำเรื่องมันมีตลกมาเล่นน้ำน้ำม่วนเนาะ
มันก็ตลก
แม่น
มันก็
เฮฮา
เห็นเขา
เป็น
ไปนำเนาะ
ไปเบิ่งแล้วก็หัว
สีสัน
ถ้าบอกบ่ได้บ่ได้หัวได้หยังก่อน
มันนั่งซับงาบ
เออ เออ
ฟังอย่างเดียว
ได้บ่ม่วน
สู้ออกมาเด้อสู้กินมาม่าบ่อิ่มนะสู้
ตลกกับคันคนที่มันเล่นเขากับมันก็ม่วนเห็นบ่เนาะเอาไปนะอันคณาจารย์น่ะเนาะ
แม่นเออ อืม
เออ มันก็ม่วน
แต่เขาก็กินกันอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
แต่ถ้าเราคนละบอดมัน
มันเล่นเข้ากันอยู่
อืม
จีนใหญ่วิทย์ไอ้เด้ผักหอมเปาะหั่น
อืม
ท่านอาจารย์น่ะเหมือนเลย
อืมม่วน
แป๊บเดียวแล้วมันทะลุทะลุทะลุขึ้น
ลำเรื่องก็ม่วนเนาะขนาดเขาจ้างคนละคนมาเล่นน้ำกันยังเข้ากันน่ะ
อืม เขาก็ยังหลีกถือกันเนาะตาที่เขาก็ได้
มาเคยเด็กนะ
แม่
โดย
เป็นหยังเขาจังเล่นเขาการลูกสิว่าให้ฟัง
อืม
มืออาชีพแล้วเขา
หนึ่งนะอาชีพของเขาสองนะ
อ๋อ อ๋อ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
เอ้า
เขาเปิดมันมาสุดเรื่อง
เขาเล่นกันเบิดทุกเรื่องแล้ว
เรื่องนะครับบ่รู้จักเลยเนาะ
มันมีอยู่ประมาณ20กว่าเรื่องแม่ปีหนึ่งนะเขาเล่นนะ
หมอลำแต่ละคณะนะครับผลิตเมื่อเรื่องมันก็รู้จักแหละ
คือมันฮู้แล้วว่าเรื่องนี้
อืม
มันเล่นแบบนี้แบบนี้อันนี้
อืม
แต่แม่นเดินเรื่องมันก็ถือแล้วเนาะรู้จักแหละ
เขาบ่ได้เล่นเรื่องอื่นนะ
อืม
เล่นซับกันอยู่นะ
ก็แม่นแหละ
เออ ลูกมา อันตอนนั้นลูกไปถามบักปี้เนาะ เออสมพอมันจั่งอันรู้เรื่องกัน ทั้งๆที่แบบว่า มาจากวงอื่นน่ะ ตอนแรกเราก็งงว่า เอ้า มันมาจากวงอื่นมันบ่ได้ซ้อมกันติ มันคือเล่นได้ บ่ได้แท้มันเคยเล่นมาเบิดแล้วแต่ละเรื่องนั่น
อืม หมอลำแต่ละ
สมมุติว่าเจ้าแสดงเป็นอันนี้เด้อ
หมอลำแต่ละคณะเขาเคยบ่จุเรื่องเขาก็จักเดินเรื่องได้ฮอดบอลนั่นเป็นจักซี่ฮอดบอลนี้เป็นจักซั่นนั่น
อืม แม่น อืม บทไผบทมัน
อืม
คือห้างผู้พังเนี่ยก็เคยพังแล้วเรื่องนั้นเรื่องนี้แนวเนี้ยแนวนี้เนาะ
อืม เรื่องใจฮอดบ้านนั้นบ้านนั้นผู้นั้นจะออกมาได้สิก็รู้จักแล้วเนาะ
อืม
อืมหูฮอดบทเขาสิออกมาบ่
เออ เออ
สิออกมาได้ได้บ่
อืม
อิหยัง
แต่เรื่องตลกนะยายเจ้ยนั้นแบบมีเสน่ห์
มาเอาติบ่บ่บ่ยังได้ก็มาเอาโลด
เนี่ย เขา
จีข้าวบักคำ
มีเสน่ห์นะ คันออกมาแล้วคนฮาโลด
มาเลยไหมสิโจ๊กให้
จกโตบันไลผู้เยอะ
โอ้โจ๊กมันทิวพอซินสีจี
ทางนั้น
ลงนะลูก
จีข้าวหำคำ
อืม
บ้านเนี้ยนะที่เขาไปทางบ้านนาทรายอันเนี้ย
มันเค็ง
ไม่ต้องเอาปันใหญ่
อันนั้นมันตลกไอ้คนหนึ่งก็เล่นเข้ากันเนาะ
อืมพอ
อืม
จังหวะหัวอยู่เบิดคืนไม่ให้เขาเบิ่งอะ
พอพอ
มันมีซอส
จนตีสี่ตีห้ายังม่วนอยู่
โอ้ยคือหน่อยแท้
พอแล้ว
อีก้อนกินบ่เบิดอีก้อน
บาดอนเค็งมันไป
ต้องจีหลายจีหลายมันก็
มันก็เล่นเข้ากันเนาะ
อืม
บ่เล่น
ตลกอันนั้นก็ม่วน
กระมวนได้เขาก็จน
บางบ่อนน่ะมันเล่นบ่เข้ากันได้มันซื่อๆมันบ่ม่วนบ่หยัง
บ่แล้วมันบ่จักทำนองกันเลย
อันนานุเคียนในปีที่แล้วนี่มานะลูกไปยืนเบิ่งไทยสมงน่ะบ่ได้ม่อนหัวเล่นบ่เข้ากันกับอีกคนนั่นน่ะ
อืม แม่นตลกบ่ถือกันแสดงบ่ถือกันก็บ่ม่วน
คือทางใดอีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะคือเงียบเนาะ
อืม
หมอลำเรื่องตอนนั้นบ้านนั้นบ้านนี้
มันละมาฮูด
คือวันที่เจ็ดใช่ปะ
เขาวเศร้าก็จนเพศหมดแหละ
มาอีกแล้วเนาะ
มันละมาฮูด
แต่บ้าน
วันที่สิบเก้า
จะเข้าไปเอาหยัง
อันนี้เด้กับอันนนสพู
บุญยังเขาจะขึ้นเมื่อตอนนั้นก็เราบอก
ลำเหลือง
บุญแจ้กันคือก่อนนะ
อืมมันเป็นบุญบ้านเขาแต่ว่า อีกคนจ้างน้ำเรื่องนั้น เขาเฮ็ดบุญเลย
เออให้บุญอันนั้นเต็มเลย
เฮ็ดเฮ็ดกองบุญนั้นแต่เขาเป็นคนจ้าง
ครับติ อืม
อืม
เฮ็ดกองบุญน้ำบุญบ้าน
เออ
แต่เขาเป็นคนจ้างหมอลำ
เห็นเห็น เออแม่เนาะหมอลำนะเขาจ้า
ก็เลยลงอยู่เรือนเขาไม่ว่า
ญาติพี่น้องลูกนั่นล่ะในบ้านน้อยปัง
แต่ว่าลูกกันเขาซอยเขานกยักษ์แล้วก็คนเป็นคนน้อยปังได้
เขายายมีได้ยายมียายอุ่นยายเนี่ย
จักสิเฮ็ดเดือนได้แล้วนี่ก็พังเบิ่งพังเบิ่งเขาบอกเทนนั่นแหละ
ในอุ่นลูก ลูกทะโลนี่บอก
จักสิสอบจักสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออสอบนะไว้อยู่เผื่อแล้วงานปัดซิม
เพื่อนน่ะ เพื่อนใน แกวัดนั่นเด้อุ่นต้นนั้นบอก
กลางเดือน
เพื่องานรับใบประกาศอีกเด้
กลางเดือนมีนาเอาข้อสอบ
พี่ไก่ว่าที่ชาวเก่ามีนาบอก
อืมจะเก้ามีนาจะเก้ามีนาไปแล้ว
ว่าบัดนี้ยามแรกมันงานหลายบัด
เออบ่จักดองบ่จัก
บางทีก็ต้องเบิ่งว่าปรับงานบางทีก็ปรับกันเนาะ
อืม ขนาดคันเนาะ
หมอลำกันหลายบัดนี้
สิบสามเมษาบุญหอยปังหมอลำเลือก
พอดีมือวันสงกรานต์บ่
แม่น
สิบสามสิบสี่สิบห้าเนาะแต่เก่าก็ได้
อืม สงกรานต์ก็สิบสามสิบสี่สิบห้า
วันมันก็กินหนูติ
บ่กินจำพอมันกึ่งสู้กึ่งดิบ
เฮ้ยจะน้องโอ้ยกินไปทุกอย่างค่ะ
ยิบมันก็ยังกินอ้วนก็เห็นคนอื่น เอื้อยหนูจะสิกินบ่กึ่งสุกกึ่งดิบนั่น
แม่
โดย
กินแต่ตอนบักใหญ่บักใหญ่
เนี่ยเนี่ยอย่างเดินอยู่
อยากกินละ
หญ้ายืนนั่นน่ะเห็นหน้าหญ้าก็หายกึกสิกกึกสิกหญ้าโอ้ยลูกค้าหญ้าน่ะปลาข่อยแล้ว
เมื่อคืนนี่ก็เห็นได้หยาไป
ว่าจะไปอยู่ในสายบ่อ้าว
เมื่อคืนก็พาร้านหลอด
ยายนะเดี๋ยวมันจะกินน้ำมันก็ได้พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วจ้าสบายดี
สวัสดีค่ะ
ให้งางๆไปเสียงกระเทยเด้